ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเพิ่มเสียงไมค์นะครับ อันดับแรกเลยครับ คลิกขวาที่รูปลำโพงเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Recording Level นะครับ แล้วก็คลิกตรงรูปไมค์นะครับ ไมโครโฟน แล้วก็ Property แล้วก็มาที่ เดี๋ยวครับ ตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ถูก ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กก็เสียงจะเบา มากเลย ก็ติ๊กตรงนี้ ก็โอเค แค่นี้แหละครับ